เดี๋ยวรู้เดี๋ยวสถานการณ์มันบังคับ
นี่ก็ได้ นี่วางนี้ก็ได้นี่ก่อน
เต้ชี้เป้าแล้วครับ
ถ้าพี่ลงเฉียงมันจะไปนู่น
กระโดดเลยได้ไหมแบบไม่ต้องดึง
ไม่ได้ต้องลงค่อยๆ
พี่มาเนี้ย
โอเค
ปึ๊บแล้วพี่ค่อยหันตรง
มาครับรอดูครับ
เดี๋ยว
เร็วครับเปลืองเน็ตแล้วครับ30
อะไร
วิแล้วครับ
ปึ๊บ
<laughs> เร็วมันจะเปลือง
แค่ขึ้นเห็นแค่เห็นมันก็
มัน
หิวแล้วเนี่ย
แล้วนี่มันเปลืองอินเทอร์เน็ตเนี่ยเร็วเนี่ย
ถ้าพี่ลงเฉียงเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ถ้าพี่ลงตรงไม่มีอะไรเลย
นี่เร็วเร็วเปลืองเน็ตแล้ว40 50 วิแล้วเร็ว เร็ว
โอ้ยไหวแล้วเนี่ย
ไม่ ผมว่ามาลงนี้เลยดีกว่า ลงตรงนี้เลย ลงตรงเลย
โอ้ย ไม่เป็นผมไม่รู้นะเนี่ย
เดี๋ยวกูหลบก่อนดีกว่า
จริง
เร็วแล้ว
ขึ้นเครื่องเลย
มัน1 นาทีแล้วมันเสียอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยเร็ว
ยังถ้าพี่พร้อมพี่ไปเลย
สมัย
ตายแล้
ลงมาเลยลงมาเลย
ว
คอนเทนต์
ไป
เฮ้ยนะ
โอ้
พี่ไม่น่าเอาขาออกเลยมันลงไปแล้ว
มันเล่น โอ้
เอาละ1 นาทีครึ่งครับโอเคครับคุ้มค่าเน็ตแล้วครับตอนนี้
กิ้งให้ดูนะครับ
ไม่ลงได้เลยนะเมื่อกี้
โอ้
ลง
เฮ้ย
เหวอ
แล้ว
มันได้แล้วมัน
ตะวันเหว
เหวอ
คล้ายๆว่ามันหวบลงแล้วแบบเรา
อเฉยๆ
ขาพอขาพี่หลุดจากแท่นปุ๊บพี่ไป
เดี๋ยว ถ่ายรูปอะไรพี่จะขึ้นให้ดู
ใช่มันเลยเป๋เนาะ โอ้โห ระบบอีกแล้วครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บตอนนี้เราตั้งใจ พร้อมยัง
แล้วถ่ายแล้ว
เลย ก็
พร้อมยัง ไอ้เหี้ย แม่งไอ้นั่นชนเลยว่ะเต้เมื่อกี้ ว่ะ
เดี๋ยวใหม่ปะ
ได้
ไปขึ้นนู่นเลยเหรอ
เดี๋ยววน
ว้าว
อือหือ
ลายเดิมดินมันแน่นแล้วไงขึ้นลายใหม่สิ
ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ
ไปต่อไปต่อ
ลงเหรอมา
ลายฉัน อยากลอง
ถึงไหนวะ
อยากลองไปฉัน
ตะวันตรงไหนวะตะวัน
โอเคไหม
ไอ้
วิ่งนิดเดียว
ว้าว ว้าวว้าว
โอ้ยเอ๊ะทำไมเราจะทำได้แบบนี้บ้าง
มาลุยต่อเจ็บไหมไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ
เฮ้ยนิดเดียว
ไม่เท่าไหร่ อยากเล่นตั้งแต่นี้
ใช่แล้ว
ถ้ากลัวเจ็บนอนอยู่บ้าน
จริงอันนี้ถูกต้องครับ พูดได้ถูกใจมาก
หนีงานมาเล่นมาเจ็บตัวโดยเฉพาะ
ถ้าแกทำยังไงหน้าจอสีม่วง เอาฟิล์มใส่
ติดฟิล์มข้างในก็ได้ข้างนอกก็ได้เปิดออกมาแค่นั้นเองมีอะไร
นั่นดิ
อยากได้เหรอ
ไม่
มา ไหนๆก็จะไปทางนู้นแล้ว
เฮ้ย ดูเสื้อเดี๋ยวหลบ เอาเลยเว้ย ไม่ยอมครับ ขึ้นมาเลยแรงๆกดตรงๆตรงๆกดตรงๆ
งัด
ตรงๆนี่
งัด สวยได้แล้ว
เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย
ได้แล้ว
ได้แต่แกเบือ
แต่เบื่อตอนช่วงหลังอ่ะผมจะแก้ไงวะ
ไม่ต้องย่อ
พี่ต้อง จังหวะงัดพี่ก้มตัว
ต้องย่อเนาะ
พี่งัดแล้วพี่ไปเอ็นตัว
เออใช่ก็ต้อง
ใช่
ย่อเลยเอาใหม่ดิ
สู้กับมันเนี่ย
อยากลองต้องลองใหม่ดิ
จังหวะพี่งัดพี่ก็ก้มตัว
เออไม่ใช่ว่าอย่างงี้มันก็เหวอไง
ใช่เหมือนจริง
ยึบก็
เหมือนจะหงายหลังตลอดเลยนะ
ก้ม ไม่ตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ก็ถูกแล้วทำถูกแล้วตอนมาเนี่ยทำตัวลอยๆ แล้วปุ๊บถึงเราจะย่อ
เนี่ยพี่ไปเจอที่ไหนโอ้เขาเข็นกันพี่เข็น
ขึ้นโชว์เลยเอ้ย
โอ้ อะไรวะ
อะไรวะนี่มัน
ผมตั้งเป้าไว้2 เดือนแล้วเนี่ย
นี่แล้วเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดู
เดือนเนี่ย
ว่าความชันเท่าไหร่ถ่ายใครมีโทรศัพท์วะ
ตั้งข้างๆนี่ฮะต้องตั้งต้นไม้
ผมมีแต่ว่าผมไม่รู้ว่า
เดี๋ยว
ไม่แค่ถ่ายรูปไปเฉยว่าเดี๋ยวพี่จะให้ดู
องศามันอยู่ตรงไหน
ผมหายใจก่อน
ไม่ผม องศามันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวพี่จะหาเองในเนี้ยเข็มทิศ
เฮ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะวันนี้
นาฬิกา
เป็นเพราะผมไม่ได้โดบมาเปล่าวะ
เออ
เฮีย
ผมเพิ่งตื่นเลยพี่
ว่ะ
โอ้ เอา
ระดับนี่ไงเข็มทิศนี่ไง
ทำอะไรอ่ะ ลำมวยจีนโชว์อีกแล้ว
มันเข็มทิศหรือเดี๋ยวเอาระดับนี่ระดับได้แล้วเตะ
barrier เฮียจริงๆถ้าเป็นปูนก็ barrier อ่ะ
ตรงนี้
สูงเท่า barrier อ่ะ
เฮ้ยยังไงวะ
1 องศาเองเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ระดับ
มันประมาณ50ได้มั้ยเนาะ50กับ
เฮ้ยมันตั้งไงวะ
70อันนี้มันเกือบ90แล้วนะเนี่ยทำไปเล่นไป
อันนี้เอียงไหมล่ะ
เฮียลายดอกยางนี่มันมีลายนี้ใช่ไหม
เออมีลายนี้แหละ
ลายที4ไม่มีใช่ไหมไม่มีเนาะ โอ้ย
ไม่มีว่ะ
จะปล่อยน้ำก่อน
อันนี้มันไม่น่าใช่เนาะอันนี้ระดับอย่างนี้ไม่น่าใช่เนาะ ระดับความชัน
ก็ยังเคลียร์อยู่โทรศัพท์อยู่ไหนยังหาไม่เจออยู่
อย่างนี้ไม่ใช่
ไป
อันนี้มันเหมือนระดับการตั้งไอ้ด้านน้ำแล้วระดับน้ำไม่ใช่เนาะ
เอา
ใช่
มันต้ององศาเดี๋ยวน้องเตว่าไหมล่ะ
เดี๋ยวเปิด
ไป
มันดู
หน้าต่าง
เถอะไม่ต้อง
ในไหน
ฮะของเต็มไหม
มันดูในไหนล่ะเอาถึงว่ามันดูในไหน
ดูในเดี๋ยว
มันอยู่ในไหนหลักๆ
อยู่ใน นี่เครื่องมือ เข็มทิศ เครื่องมือเต้
เนี่ยพูดก็พูดนะ
ไม่มีหรอ
มันนุ่มเหมือนกับเชอร์แมนเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าทำดีมันนุ่มเหมือนกับเชอร์แมนเลยนะทำไปเล่นไป
ถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยยังไงก็ S22 พี่ผมพูดเลย
ใช่
ไม่มี
โอ้ยไปขี่แล้วไปไม่ไหวเลย
ไม่มี
ไม่ใช่นี่การผม
ไปงั้นไปไม่ต้อง
เราก็กลัวเขากลัวเครื่องเขาจะพัง
ก็มองด้วยสายตาก็รู้แล้วว่าประมาณ45
ก็ยืนไงเนี่ยให้เฮียเต้ยืนแล้ว
เอาเฮียเอา
ฮะ
เฮียก็ถ่ายไงมันเท่าเข่าเลยนะเห็นไหม อย่างนั้นอ่ะ ไม่ก็เอาเครื่องไปวาง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ตายแล้วโทนสีแดงหมดเลย สีเหลืองอยู่คนเดียว
อันนี้ระดับความชันนะครับเมื่อกี้ครับดูเต้ครับดูเต้ตอนเต้ขึ้นครับ
ตรงชั้นสุดนี่ตรงนี้
เออนี่แหละครับนี่ประมาณนี้
ผมขึ้นตรงนั้นใช่ไหม
ประมาณนี้
แล้วขึ้นยังไงครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวตอนขึ้นประมาณนี้ครับเออ
การขึ้นครับ นี่ครับการขึ้นที่ถูกต้อง
แป๊บนี่ก่อนขึ้นครับต้องนอนขึ้นครับโอเคครับ
ได้
ไปครับ
ฮะ
ลุยต่อลุยต่อ
ไปครับ ไปครับ
มีเวลาอีก1 ชั่วโมงครับไป
ไปครับ
คืออันเนี้ยมันเป็นโช้ค สปริงพี่ เจอแมนมันเป็นโชคลม มันแตก
โชคลมเหรอ
น้ำมันเต้น้ำมันกัน
น้ำมันนั่นแหละแต่ว่ามัน
มันเป็นน้ำมันอีกแบบหนึ่งคนละแบบ
มันขี่แล้วมันไม่รู้ดิ
<laughs> ไม่รู้ดิมันไม่ชอบ
หรือว่ายางมันแข็งมันจะประมาณเหมือนอารมณ์ยางแข็งอะแข็งอะมันไว
ขอบ
ไม่ด้วยเคาะด้วยยางมัน
ขอบล้อตัว S22 จะกว้างกว่าอันนี้ไม่รวมถึงยางนะ
เฮ้ยเต้ แม่งร้อนเดี๋ยววะ
ร้อนหมดเลยผมร้อนจวดเลย
ใช่ไหมไปกันโอเคไม่ต่างกันหรอกไปกันเล่นแค่นี้ไป
อ้าวเดี๋ยวเกาะสิ
ใช้ท้อโคตรเยอะ
ไหนอ๋ออันนี้เขาปิดไว้
ไม่ได้ไหนใครปิดไม่ได้ปิด
นี่ไง
อ๋อนั่นแหละของ
เอา
ตะวันดีแล้ว เขาปิดไว้ตรงนั้นน่ะสวยแล้วแต่ไอ้เรื่องข้างหลังนั้นน่ะจะไปเอาออกไป
ยังไม่อยากไปไหนเหรอ
เรื่องหลังเรื่องหน้าเอาออก เดี๋ยวไปเอาแกส่งมากันชนตัวเดิมอ่ะใส่ไปเลยไป
ไหน
บิดเยี่ยมไป ตามเต้ไป นั่นแหละ เยี่ยมไปต่อเลย ชู เต้ลองไปทางออกดูเต้
เดี๋ยวแอบไป
<laughs> ไปดูโทรศัพท์ก่อนไป
เดี๋ยวไปนี่ก็ได้ไปไหนนี่เหรอ
นี่แหละไปขึ้น เลย
ขึ้นนี่เหรอ
ใช่ดูดิดูลายด้วยถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นขึ้นไม่ได้ก็
มีที่รับไหม
ได้ลายซ้ายไปได้
ได้ไปไปขี้
ขี้
ไอ้ลงนี่แหละ
<laughs> ลงก็ขี้ครับ
ลงก็ขี้
ขึ้นลายซ้ายนะขึ้นลายซ้ายขึ้นได้ลายซ้าย
ตายเหรอ
ลายซ้าย ขึ้นเลย เฮ้ยจับชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ขึ้นลายขวาดีกว่า
ขวาดีกว่าวะใช่
ลงร่องไปเลย
ขึ้นได้นะถ้าผมไม่หลุดก่อน
ใช่เมื่อกี้มันไม่ติดหรอก
ไม่
มันเนี่
อันนั้นร่องมันลึกด้วย
ยมันติดเนี่ย
เออ
ติดเนี่ยแล้วผมก็เลยโดดออก
เออ เฮ้ยโชว์สมรรถนะเครื่องเฉยๆว่ามันเด้งดึงดี
ไปลายขวาเลยเฮียไป
ไล่ขวาเลยดีกว่านะ
ไม่ใช่อะไรที่ทำนี่เผื่อจะได้เปลี่ยนบอร์ด
เอ้ย <laughs> ใจเต้ใจอะอยากได้บอร์ดโป เปลี่ยนบอร์ดเสร็จปุ๊บรอเปลี่ยนมอเตอร์อีก
ว่ามันเป็นแผนใช่ไหม
มันเป็นแผนของเรา
อันนี้ไม่ได้ช็อตใช่ไหม ดีแล้วดีแล้วไม่มีหลักฐาน
อยู่ไทยไม่มีหลักฐานเต็มหมวก เอาตะวันขึ้นช้าๆดูดิ ไหลขึ้นแบบเต้ช้าๆใช้
อ้าวว่าจะขึ้นฝั่งนี้
ใช้ได้แข้งกดเฮ้ยก็ชันอยู่นะ <laughs> มองเฮ้ย
ได้มัน
ตะวันแม่งโหดสุดๆว่ะ
ติดขอบไงมันเลยหลุด
มันติดเฉย
แม่งสุดว่ะ
เดี๋ยวดิ
มึงไม่ต้องหรอกไปมีที่เล่นอีกเยอะ เมื่อกี้เล่นมาเยอะแล้วขึ้นอ่ะขึ้นได้อยู่แล้วแค่นี้จิบจิบ
ปัญหาคือ
ติดขอบนี่
ผมทรงตัว
เตะออกเลย
ตอนขึ้นทรงตัวจะ
เนี่ยถ้าเตะออกได้เลย
ยากนิดนึง
ติดแค่นี้เองตะกี้ติดไหนนี่ แค่นี้
มันลอยแล้วจังหวะนี้มันลอยขึ้นมา
มันลอยเนาะ
อันนี้แหละ
มันลอยขึ้นมารอตะวันครับรอดูตะวันครับ
เอาใจผมไป
นี่ขึ้นนี่ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
รอดูอะไร
เอาเลยบิดเลยบิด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 นะแข้งบิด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 อีกบิดอีกกดอีกกดอีกเอา
กดอีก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 
ทำไมไม่กด
นก
กดแล้วกดแล้วเข้าด้านผิดแล้ว
ฮะ
มันต้องทอกจากนู่น
ไม่ได้อยู่เมื่อกี้น่ะยังดันไม่พอ
ใช่ไหม
ยังก้มไม่พอใช่
อันนี้มันยกขึ้นแล้วตัดเลยไหมเนี่ย
ไม่เอียงขึ้นแล้วเลยเอียงเอียงปุ๊บมันทำงานปุ๊บดันขึ้นมาเลย
ให้มันล็อกก่อนให้มันล็อกก่อน
แล้วดันขึ้นมาเลยโอเค
ทำงานไวว่ะ ที4นี่ต้องเขย่า วันนั้นเขย่า
ใส่ขึ้นใส่เบาะขึ้น นี่ไปตามเต้ไป
เฮ้ยไม่เอาเหรอเนี่ยช็อตสวยนะ
ไม่เหนื่อยไปมีช็อตอีกเยอะ
เหนื่อย
อย่าหยุดพักเหนื่อยกันว่าไปเถอะไป
เอ๊ะถ้ามันเหนื่อยเนี่ยมันขึ้นนิ่งเลยวะ
ไปเอ้ยเหนื่อยแล้วเครื่องนิ่งขึ้นปุ๊บมันเป๋อะไรใช่ไหม
ไม่เป๋เลยไม่มีแรงไป
ไปดิ
จะบอกว่าลงอีกนะ
เต้ทางไหนทางนี้ทางนี้กันมั้ง
แต่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่มันเห็นนึกว่าเขาปิดทาง
ทางนี้ทางนี้ วัดไปนี่ไปหาเต้นี่
ไม่ได้เหรอ
ได้มั้งไปดูดิหรือมันออกวะเต้ ไปตะวัน เฮ้ยลงก็ได้นี่หว่า โอ้โห
ลายนี้ไม่สวย ล่องเยอะเลย อันนั้นที่เราไปเล่นกันตอนแรกๆอ่ะจำได้ไหม
เฮ้ยนี่มันขึ้นแล้วลงลงแล้วขึ้น เราไปทางนู้นลงนู่นด้วยดู มีอะไรไปทางนู้น
ไอ้นี่ก็ที่ล่องแรกที่เราเล่นกันไง
ใช่ใช่ที่เรากิ้งกันตรงกลางลงได้แต่มันไม่กิ้งแล้วมันนั้น
ไม่มีใครกิ้ง
เออ
ลายไม่น่าเล่นแล้วเนี่ย
ลายไม่สวย
มันล่องมันเยอะ
เฮ้ยแต่ยิงไปได้นะ
เราน่ะไปได้
เออว่ะนี่
เข้าใจป่ะ
เฮ้ยไปได้หมดเลยแต่
ผมก็ไปได้
จริงเหรอ
เห็นน่ะ
เอาดิตะวัน เฮ้ย
เฮ้ยวันนั้นเรามาทางนี้ไม่เหี่ยมาดิ
ไปนู่นแล้วไปนู่น นี่ตะวัน ลองดูมา จะได้ไปต่อ
ไม่ได้หรอกเฮีย
ฮะ
มีตะวันต้องเข็น
อ๋อโอเคตะวันเข็นนะ
ดึง
ไม่เป็นไรผมไปได้เข็น
เราดูเต้ครับ
กลัวลื่นเหรอ
ไม่ตรงกลางไม่ได้ ติด เราดูเต้ครับโอ้แม่งมาช้าๆเฮ้ยติดจริงๆด้วย
ติดแพท
ติดเห็นไหม
ติด
ต้องขึ้นขอบ
ใช่แต่ขึ้นคอแบบพี่เมื่อกี้ ตะวันแนะนำให้เข็น
เอาคอนเทนต์ไหม
ถ้าเอาคอนเทนต์
อยา
มันมาไวนะ
มันกิ้งแรงพี่
เออมันมาไวนะ
อันนี้ไม่สมควร
เพราะว่ามันชัน
เดี๋ยวจะเจ็บตัวมาก
มันเจ็บ
พูดถึงนะ ใจอ่ะมันได้ แต่ไอตอนคุมเครื่องอ่ะไม่ได้
<laughs>
ไปลงที่เหลืองไหม
แต่ถ้าเป็นลายขึ้นได้นะเฮียง่ายเลย
เออถ้าขึ้นอ่ะ ยังไง
ขึ้นขวาก่อน
ขึ้นฝานิดนึงแล้วก็เบี่ยงขึ้นไปเนาะ
แล้วก็ เมื่อกี้ผมลงล่องมา
ใช่มันกระแทกพอดีไงมันกระแทกพอดีไง
พลาดนิดเดียว
แค่ลงยังยาก
ก็ตอนเมื่อกี้พี่ก็ขึ้นลายไงพี่ก็ขึ้นลาย ไม่ชันนะครับ ไม่ชันนะครับ
แค่ลงยังยากเลยดู
ไม่ชันนะครับ
ไม่ค่อยชันเลยครับ
ใครบอกว่าชันครับ
ไม่ค่อยชันเลยครับ
ไม่ชันไม่
ถ้าเครื่องสัก200-300นี่ผมโยนลงไปแล้วครับ
<laughs>
เนี่ยติดพอดีเลยเป๊ะเลยเนี่ย
เป๊ะเลยแล้วเอ๊ะ
เป๊ะเนี่ยลืมน้ำหนักตัวด้วยนะ
น้ำหนักอีกใช่ถูกต้อง เนี่ยเดี๋ยวไปขึ้นตรงนี้เดี๋ยวพาไปขึ้นตรงนู้นมีอีกที่
มีเยอะ
ไปตามเต้ไปเลย ไปลุยไม่ต้องเป๋ ตามเต้ไป ดันไปเลยดันเข้าไป
ดันเข้าไป
ดันเข้าไปดันเข้าไป ดันเข้าไปดี
นี่
ดันไป ดันไปดันแบกไปดิดันดิดันดิเออ
ดันเข้าไป
ไป ขวา ขวาไป เย้ยเหยียบไม้ด้วยเออเหยียบร่องด้วยไปตามเต้ไปนู่น
ตอนนั้นเราทำฝั่งนี้
นั่นแหละ ลายนั่นแหละเต้ถูกแล้ว ใช่ใช่ใช่นั่นแหละตามเต้ไปนี่ลายนี้ขึ้นเลย เบี่ยงขึ้นไปเลยปึ๊ดบิดขึ้นไป มันไป ไหลลงเหรอ
ไหลลงดีกว่าเฮีย
เออไหลลงดีกว่า
ไป
ไปมาไม่ตอนนี้ หาลายขึ้นเพื่อจะไหลลงแล้วก็เก็บคอนเทนต์
ไหนลงเนี่ยเหรอ
ใช่
โอ้
นี่ไงมันทำไว้ให้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อือหือ อือหือ วู้ฮู้
โอ้ยชันว่ะตรงนี้
วู้ฮู้
เขาล่องมาดีเลย
วู้ฮู้ วู้ฮู้ มาดิตะวันมาดิ วู้ฮู้ เฮีย เต้ไม่ได้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โห ไปปุ๊บต้องบิดเลยนะ
มีกิ่งไม้ด้วย
แต่ไปต้องจับต้นไม้นั้นต้นนั้นโอ้โหแต่ก็
ได้ไหม
ก็เสี่ยงอ่ะ
เสี่ยงไปไม่ต้องเล่นหรือจะเล่นแล้วแต่เต้
แล้วรอมันลายขึ้นดีกว่าไหม
เออถ้าลายขึ้นได้
ลองดู
ลองลายขึ้นนะพี่รอไป ตะวัน มาลายขึ้นมาลายขึ้น ลื่น <laughs> โลลุมีตะวัน
ตกหลุม
ตะวันรอนั่นแหละขึ้นมา
ขึ้นทางนี้นะ
ใช่ ขึ้นเลย
หินด้วยนะเนี่ย ไม่มีนิ่มเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราดูเต้เดี๋ยวเราดูเต้ตะวันรอนั่นแหละ
มันคือหินชัดๆ
เราดูเต้เราดูเต้ เต้ลงมาแล้วครับ เต้ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ
ให้ผ่านนี่แหละโดยที่เอาขาลงนั่นโคตรเทพเลยจริง
นี่แหละเทพนี่แหละเทพเต้ให้ดูเทพเต้กัน
เทพเต้
ครับ
อ๋อไปตั้งลำ
เราดูครับชันมากเลยครับตัวนี้ข้างล่างชันมากๆ แต่เขาก็ทำ
เตรียมสเต็ป เฮ้ย
ไม่ได้เฮียไม่มีแรงเทค
มันไม่มีแรง อ้าวไม่ตัด
เดี๋ยวหันวิ่งให้มันจบแหละหันวิ่งให้มันจบเลยเออ เต้นอนเล่นทำไมครับ
มันไม่มีแรงเทค
ฮะ
นี่ไหมอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มันไม่มีจังหวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ มีจังหวะตัวนิ่งๆมาเฮีย
อีหยัง
ไหนบอกมอเตอร์4,000ไง
เย้
โอ้ย ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงกิโลเลยเนี่ยพี่ดูหอบแดกแล้ว
โคราชเราจัด
เอ๊ะ
เวลาเราจัด
โคราชหวานเจี๊ยบเหงื่อนะกินน้ำนี่อะไรก็หวานกินข้าวยังอร่อย
ไป โอ้ยไม่ได้
จันไหมมันไม่มีจังหวะเทคเนี่ย
มันต้องอีกสัก
นิดนึง
นี่เคลียร์เดี๋ยวเคลียร์อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันต้อง
มา save ดิคอย save ดิคอย save เครื่องดิ คอย save เครื่องดิลองเช็คดู คอย save เครื่องหน่อยเออคอย
ดับใช่ไหม
save ตรงนี้ดิคอย save สองคนซ้ายขวาดิ
เซฟคนเดียว
เออไปตะวันไม่ต้อง มาถ่ายรูปอัน
ช็อตเด็ด
อ่ะวิดีโอ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมกดเลยนะ
ได้เลยกดได้เลย
มุมนอนหรือมุมตั้ง
มุมอันไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ
เนี่ยลายนี้ดีกว่า ลายขวาดีกว่า
เลิก
มันจะได้ไม่มีเชือก
ใช่ไหม
เนี่ย
เต้ขูดนั่นออกนั่นดิ ตรงรากไม้อะ
อันนี้เราเตรียมนะครับ
เออนั่นแหละเออ
สรุปว่า
เอาไปทางไหน
ไม่ใช่ทางเทรลนะครับอันนี้คือทางผาดโผนแล้วนะครับ
ไป